สำหรับเนื้อหาที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติงานของแผนกพิธี กองการฌาปนกิจ กรมสวัสดิการทหารบก เพื่อเป็นการแนะนำให้ท่านได้รับทราบและเข้าใจถึงขั้นตอนการจัดการศพตามแบบประเพณีหลวง ซึ่งฌาปนสถานกองทัพบกได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เมื่อมีผู้ถึงแก่กรรม ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาล บ้าน และไม่ว่าจะเสียชีวิตโดยธรรมชาติ อุบัติเหตุ หรือโดยวิธีใดก็ตาม ก่อนที่จะดำเนินการไปขอใบมรณบัตรนั้น จะต้องทราบก่อนว่าจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล โดยจะเก็บหรือเผาที่วัดใด เพื่อที่จะได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นดำเนินการออกใบมรณบัตรได้อย่างถูกต้อง ซึ่งในที่นี้จะขอกล่าวเฉพาะฌาปนสถานกองทัพบกเท่านั้น ก่อนที่จะนำศพไปฌาปนสถาน เจ้าภาพควรดำเนินการดังนี้ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับผู้เสียชีวิตให้เรียบร้อย พร้อมทั้งเตรียมภาพถ่ายของผู้เสียชีวิตที่จะนำไปใช้ตั้งหน้าศพ รวมทั้งติดต่อเรื่องฉีดยารักษาสภาพศพ จากนั้นมอบหมายให้ญาติที่สามารถตัดสินใจได้ เดินทางไปติดต่อและประสานรายละเอียดต่างๆ กับฌาปนสถานที่จะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล พร้อมสำเนาใบมรณบัตร เมื่อญาติผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงสำนักงานฌาปนสถานกองทัพบก จะมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของฌาปนสถาน คอยให้การต้อนรับและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการศพในเรื่องต่างๆ ดังนี้ 1. ผู้เสียชีวิตนั้นเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์กองทัพบกหรือไม่ หากเป็นสมาชิก เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ดังกล่าว โดยจะขอให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์เป็นผู้จัดการศพด้วย เพื่อสะดวกในการดำเนินการขอรับเงินสงเคราะห์ และประสงค์ที่จะให้หักเงินค่าจัดการศพจากเงินสงเคราะห์หรือไม่ 2. ผู้เสียชีวิตนั้นมีสิทธิ์ได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และเครื่องเกียรติยศประกอบศพ รวมทั้งได้รับพระราชทานเพลิงหลวงหรือไม่ และเจ้าภาพประสงค์ที่จะขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเพลิงหลวงหรือไม่ 3. กำหนดตั้งศพบำเพ็ญกุศลกี่คืน กำหนดเวลารดน้ำศพ กำหนดฌาปนกิจศพ หรือบรรจุศพเมื่อใด 4. ต้องการให้ฌาปนสถานจัดรถและเจ้าหน้าที่ไปรับศพหรือไม่ 5. ความต้องการสิ่งอุปกรณ์เครื่องใช้ในพิธีศพ ซึ่งได้แก่ หีบศพ ดอกไม้ประดับหน้าหีบศพ เครื่องไทยธรรม อาหาร และเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่มาร่วมงาน 6. รายละเอียดอื่น ๆ ภายหลังจากได้ประสานรายละเอียดต่างๆ เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะให้เจ้าภาพเขียนคำร้องการขอใช้บริการฌาปนสถานกองทัพบก พร้อมแนบสำเนาใบมรณบัตรไว้เป็นหลักฐาน ในกรณีที่เจ้าภาพต้องการจะฌาปนกิจศพ ก็จะประสานและกำหนดวันเวลาที่จะทำการฌาปนกิจศพ
สำหรับฌาปนสถานกองทัพบกได้กำหนดเวลาฌาปนกิจศพไว้ดังนี้ ในวันราชการกำหนด 3 ช่วงเวลาคือ 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 30 นาที และ 17 นาฬิกา ในวันหยุดราชการกำหนด 4 ช่วงเวลาคือ 10 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 30 นาที และ 17 นาฬิกา
ในกรณีที่ผู้เสียชีวิตมีสิทธิ์ได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเพลิงหลวงนั้น หากเจ้าภาพประสงค์จะขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ให้ติดต่อไปที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังในสนามเสือป่า โดยนำใบมรณบัตรและหลักฐานที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดไปแสดง เพื่อความถูกต้องของการจัดเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ส่วนการขอพระราชทานเพลิงศพนั้น ให้ทำหนังสือแจ้งไปยังกระทรวงต้นสังกัดของผู้ถึงแก่กรรม เพื่อดำเนินการขอพระราชทานต่อไป สำหรับข้าราชการทหารบกนั้น แจ้งได้ที่แผนกพิธีกองการฌาปนกิจกรมสวัสดิการทหารบก การขอพระราชทานเพลิงศพนั้น จะต้องไม่ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และวันฉัตรมงคล การรับศพ หลังจากเจ้าภาพได้ประสานรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดการศพเรียบร้อยแล้ว และประสงค์ที่จะให้ฌาปนสถานกองทัพบกจัดรถไปรับศพ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จะดำเนินการจัดเจ้าหน้าที่ไปรับศพตามเวลาและสถานที่ที่กำหนด โดยจะนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปไปด้วยเพื่อร่วมทำพิธีเคลื่อนย้ายศพมายังฌาปนสถานกองทัพบก เมื่อรถรับศพเดินทางมาถึงฌาปนสถาน เจ้าหน้าที่ชุดรับศพก็จะเคลื่อนย้ายศพไปยังศาลาสวดพระอภิธรรม โดยมีพระสงฆ์เดินนำหน้า และเมื่อถึงศาลาสวดพระอภิธรรม เจ้าหน้าที่ชุดรับศพก็จะนำศพขึ้นวางบนเตียงที่ได้จัดเตรียมไว้สำหรับรดน้ำศพ พร้อมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ รวมทั้งให้คำแนะนำแก่เจ้าภาพเกี่ยวกับการปฏิบัติในพิธีรดน้ำศพ การรดน้ำศพ สำหรับเวลารดน้ำศพ เจ้าภาพจะเป็นผู้กำหนด เวลารดน้ำศพที่นิยมโดยทั่วไปคือเวลา 16 ถึง 17 นาฬิกา เมื่อถึงกำหนดเวลารดน้ำศพ ให้เจ้าภาพเรียนเชิญประธาน จุดเทียนที่โต๊ะเหนือศีรษะของศพ เสร็จแล้วเชิญประธานรดน้ำศพเป็นท่านแรก โดยส่วนใหญ่จะจัดบุตรหลานเป็นผู้สรงน้ำให้กับผู้ที่มารดน้ำศพ และเมื่อประธานรดน้ำศพเสร็จแล้ว ก็จะเรียนเชิญแขกที่มาร่วมงานเข้ารดน้ำศพตามลำดับเรื่อยไป ต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการสุกรรมศพและบรรจุศพลงหีบ แล้วนำขึ้นตั้งบนแท่นและทำการประดับดอกไม้หน้าหีบศพ ในกรณีที่ได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนั้น ให้รดน้ำศพไปก่อน ส่วนน้ำหลวงพระราชทานอาบศพนั้น รดเป็นลำดับสุดท้าย ตามกำหนดเวลาที่ขอพระราชทาน โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนมพลเรือน จะเชิญพานน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน ซึ่งประกอบด้วยน้ำขมิ้น น้ำหอม และหม้อน้ำมายังศาลาตั้งศพ เมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนมพลเรือนเชิญพานน้ำหลวงอาบศพมาถึง เจ้าภาพจะตั้งแถวรับน้ำหลวงอาบศพ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนมพลเรือนจะเชิญพานน้ำหลวงอาบศพไปตั้งที่โต๊ะเหนือศีรษะ เวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนั้น เจ้าภาพจะเชิญประธานเป็นผู้ประกอบพิธี โดยประธานในพิธีจะหันหน้าไปทางทิศที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับ พร้อมทั้งถวายคำนับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสนมพลเรือนจะประคองศีรษะศพขึ้น ประธานในพิธีจะรับหม้อน้ำหลวงจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนมพลเรือน ทำการรดน้ำศพพระราชทานตรงบริเวณทรวงอกศพ แล้วจึงรดน้ำขมิ้นกับน้ำอบไทยตามลำดับ เสร็จแล้วประธานในพิธีถวายคำนับในทิศทางเดิม เป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนมพลเรือนจะทำการสุกรรมศพ และบรรจุศพลงหีบ แล้วนำขึ้นตั้งบนแท่นประดับดอกไม้หน้าหีบศพ สำหรับศพที่ได้รับพระราชทานหีบหลวงนั้น ห้ามนำดอกไม้หรือสิ่งอื่นใดวางบนหีบหลวง จะจัดให้วางที่หน้าหีบเท่านั้น ส่วนศพที่ได้รับพระราชทานโกศ ให้จัดดอกไม้ประดับรอบฐานโกศได้ โดยจะวางหีบศพไว้ด้านหลังโกศ การสวดพระอภิธรรม ตามประเพณีการสวดพระอภิธรรมศพ จะนิยมสวดกัน 1 3 5 หรือ 7 คืน โดยทั่วไปจะไม่นิยมสวดคืนคู่ และตามประเพณีนิยมแต่โบราณ จะนิมนต์พระสวดพระอภิธรรมสี่รูป สวดสี่จบ โดยจัดให้มีเครื่องไทยธรรม พร้อมผ้าสบง เพื่อถวายแก่พระสงฆ์ผู้สวดพระอภิธรรม และบังสุกุลให้กับผู้เสียชีวิต สำหรับฌาปนสถานกองทัพบกนั้น ได้กำหนดสวดพระอภิธรรมศพในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ขั้นตอนการสวดพระอภิธรรมศพนั้น พิธีกรเรียนเชิญประธาน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมที่หน้าตู้พระธรรม และจุดธูปเทียนเคารพศพที่เครื่องทองน้อยหน้าหีบศพ จากนั้นพิธีกรอาราธนาศีล เมื่อรับศีลจบ พระสงฆ์จึงสวดพระอภิธรรม เมื่อพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมบทสุดท้ายจบแล้ว พิธีกรจะเรียนเชิญเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าบังสุกุล เมื่อพระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล พระสงฆ์อนุโมทนา เจ้าภาพกรวดน้ำ เจ้าภาพกราบพระรัตนตรัย พระสงฆ์เดินทางกลับ เป็นอันเสร็จพิธี การบรรจุเก็บศพ การบรรจุเก็บศพ ในกรณีที่เจ้าภาพยังไม่ประสงค์ที่จะฌาปนกิจศพ ส่วนมากจะกระทำภายหลังสวดพระอภิธรรมครบ 3 5 หรือ 7 คืน โดยเตรียมผ้าไตรหนึ่งผืน ดอกไม้ช่อบรรจุศพ ลูกดินห่อด้วยกระดาษขาวดำ ตามจำนวนแขกที่มาร่วมงาน สำหรับลูกดินจะใช้เป็นคู่ขาวและดำ ดอกไม้ช่อคนละหนึ่งช่อ เพื่อให้แขกส่วนใหญ่ที่มาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพได้ร่วมกระทำพิธีด้วย ฌาปนสถานกองทัพบกได้จัดให้กระทำพิธีบรรจุศพที่ศาลาสวดพระอภิธรรม สำหรับที่สุสานนั้นจะเป็นการประกอบพิธีเฉพาะญาติๆ และผู้ใกล้ชิดเท่านั้น พิธีบรรจุศพนั้น เมื่อพระสวดพระอภิธรรมจบสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว จะเชิญประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลที่หน้าหีบศพ และนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล พร้อมทั้งวางดอกไม้ช่อ เมื่อกระทำพิธีบรรจุศพที่ศาลาเรียบร้อยแล้ว จะนำศพไปยังสุสาน โดยนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปไปพร้อมกับญาติๆ และเมื่อไปถึงสุสานนั้น เจ้าหน้าที่จะนำศพเข้าเก็บในช่องเก็บศพ โดยญาติจะวางดอกไม้ช่อและลูกดิน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะปิดช่องเก็บศพเป็นอันเสร็จพิธี ถ้าหากศพนั้นได้รับพระราชทานหีบหลวง เจ้าหน้าที่ฝ่ายสนมพลเรือนจะเป็นฝ่ายดำเนินการแทน การฌาปนกิจศพ การฌาปนกิจศพมีสองลักษณะ ได้แก่ ฌาปนกิจศพที่ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ศาลา และฌาปนกิจศพที่บรรจุเก็บไว้ ซึ่งก่อนจะทำการฌาปนกิจนั้น จะต้องนำศพออกมาตั้งสวดพระอภิธรรมก่อนหนึ่งคืน แล้วทำการฌาปนกิจในวันรุ่งขึ้น หรือบางรายนำศพออกมาตั้งในตอนเช้า และทำการฌาปนกิจในตอนบ่ายหรือเย็น ในการเตรียมการฌาปนกิจนั้น จะมีการแสดงพระธรรมเทศนา และสวดมาติกาบังสุกุล และการทำบุญเลี้ยงพระเพล ซึ่งจะต้องเตรียมสิ่งของดังนี้ 1. เครื่องไทยธรรมและผ้าสบง ถวายพระสวดฉันเพล 2. เครื่องไทยธรรม ผ้าไตร และเครื่องติดกัณฑ์เทศน์ถวายพระเทศน์ 3. ผ้าไตรประธานเพื่อทอดผ้าบังสุกุลก่อนทำการฌาปนกิจศพ 4. ผ้าสบงถวายพระสวดมาติกาบังสุกุลตามจำนวนพระสงฆ์ ส่วนมากจะนิมนต์พระสงฆ์ 10 รูปตามแบบพิธีหลวง 5. ดอกไม้จันทน์สำหรับประธานและแขกที่มาร่วมงาน การประกอบพิธีฌาปนกิจศพมีสองลักษณะได้แก่ การประชุมเพลิงศพและการพระราชทานเพลิงศพ การประกอบพิธีประชุมเพลิง ภายหลังจากเสร็จจากการทำบุญเลี้ยงพระเพลแล้ว เมื่อถึงเวลาที่กำหนดจะดำเนินการดังนี้ ทำการเคลื่อนย้ายศพเวียนรอบเมรุสามรอบ โดยนิมนต์พระสงฆ์เดินนำหนึ่งรูป เมื่อเวียนรอบเมรุครบสามรอบ จะเชิญศพขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เมื่อใกล้ถึงเวลาประชุมเพลิง พิธีกรจะอ่านประวัติและคำไว้อาลัย หลังจากนั้น พิธีกรจะเชิญผู้ร่วมงานยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต เจ้าภาพเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญประธาน ขึ้นบนเมรุทอดผ้ามหาบังสุกุลเป็นลำดับสุดท้าย จากนั้นประธานในพิธีจะวางดอกไม้จันทน์ที่ใต้ฐานฟืนรองศพ เจ้าหน้าที่ฌาปนสถานจะกดกริ่งสัญญาณ นิมนต์พระสงฆ์และสามเณรขึ้นเมรุเผาศพเป็นลำดับแรก และเชิญแขกที่มาร่วมงานขึ้นเมรุเป็นลำดับต่อไป เมื่อแขกที่มาร่วมงานวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ฌาปนสถานจะยกหีบศพเข้าไปในเตาเผาศพเพื่อทำการเผาจริง เจ้าภาพเรียนเชิญประธาน วางดอกไม้จันทน์ที่จุดไฟแล้ว วางที่หน้าหีบศพในร่องเตาเผา เสร็จแล้วเชิญญาติและผู้ร่วมงานวางดอกไม้จันทน์ในช่องเตาเผาเรื่อยไปจนหมด เป็นอันเสร็จพิธี การประกอบพิธีพระราชทานเพลิง สำหรับการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้น จะมีลำดับการปฏิบัติคล้ายกับการประชุมเพลิง กล่าวคือ หลังจากเสร็จจากการทำบุญเลี้ยงพระเพลแล้ว ก็จะทำการเคลื่อนศพเวียนรอบเมรุสามรอบ โดยมีพระสงฆ์เดินนำหนึ่งรูป และเมื่อเวียนครบจะนำศพขึ้นตั้งบนจิตกาธาน หลังจากนั้น เมื่อรถยนต์พระราชพิธีเชิญเพลิงหลวงพระราชทานเดินทางมาถึงยังฌาปนสถานกองทัพบก เจ้าภาพตั้งแถวรอรับเพลิงหลวงพระราชทานตามที่กำหนด พนักงานพระราชพิธีเชิญเครื่องขมาศพและเพลิงหลวงพระราชทาน วางที่โต๊ะที่จัดเตรียมไว้ หลังจากนั้นพนักงานพระราชพิธีจะคำนับศพแล้วลงจากเมรุ พิธีกรจะอ่านประวัติโดยย่อของผู้เสียชีวิต เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ จากนั้นพิธีกรจะเชิญผู้ร่วมพิธียืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัย จากนั้นเจ้าภาพจะเชิญประธานขึ้นบนเมรุเพื่อทอดผ้ามหาบังสุกุล ประธานจะหันหน้าไปในทิศที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับ ถวายคำนับ หยิบกระทงข้าวตอก กระทงดอกไม้ วางที่ฐานฟืนหน้าหีบศพ แล้วหยิบดอกไม้จันทน์จุดเพลิงพระราชทานจากโคมไฟที่เจ้าพนักงานถือเชิญ ไปสอดวางลงใต้ฟืนรองศพ เสร็จแล้วถวายคำนับในทิศทางเดิมอีกครั้ง แล้วลงจากเมรุ หลังจากนั้นนิมนต์พระสงฆ์ขึ้นเมรุเผาศพเป็นลำดับแรก และเชิญแขกที่มาร่วมงานขึ้นวางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับต่อไป เป็นอันเสร็จพิธี ในกรณีที่พระราชทานเพลิงศพ เมื่อมีทหารกองเกียรติยศจะปฏิบัติดังนี้ ภายหลังจากที่เจ้าภาพเชิญประธานขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุล และพระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลแล้ว ประธานจะหยิบเครื่องขมาศพวางที่ฐานฟืนหน้าหีบศพ หมู่แตรเดี่ยวเป่าแตรนอน ผู้ที่ร่วมพิธียืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัย หลังจากนั้นเมื่อประธานจุดเพลิงหลวงพระราชทานจากโคมไฟ วางลงใต้ฟืนรองศพ หมู่แตรเดี่ยวจะเป่าแตรเคารพ ผู้ร่วมพิธีแสดงการเคารพด้วยการคำนับ ในกรณีที่มีทหารกองเกียรติยศ ไม่ต้องเชิญแขกลุกขึ้นยืนไว้อาลัย เพราะจะต้องยืนในตอนที่หมู่แตรเดี่ยวเป่าแตรนอนอยู่แล้ว การเก็บอัฐิ ภายหลังจากทำพิธีฌาปนกิจศพเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำพิธีเก็บอัฐิ ส่วนมากจะเก็บอัฐิในวันรุ่งขึ้น แต่ก่อนที่จะเก็บอัฐิก็จะทำพิธีแปรธาตุก่อน โดยเจ้าภาพหรือญาติต้องเตรียมสิ่งของดังนี้ 1. ผ้าขาวห่ออัฐิหนึ่งผืน 2. รุ้งใส่อังคารหนึ่งใบ 3. ดอกมะลิ กลีบกุหลาบ เศษสตางค์พอสมควร และน้ำอบไทย 4. โกศหรือผอบสำหรับใส่อัฐิเพื่อเก็บไว้บูชา ในวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่จะนิมนต์พระสงฆ์สามรูปมากระทำพิธี ญาติจะต้องเตรียมผ้าสบงสามผืนเท่ากับจำนวนพระสงฆ์เพื่อทำพิธีบังสุกุล โดยเจ้าหน้าที่จะนำกระบะปูด้วยผ้าขาวที่เตรียมไว้วางบนจิตกาธาน จากนั้นนำอัฐิที่เผาแล้วมาวางเรียงในกระบะเป็นรูปสรีระของมนุษย์ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า โดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก เมื่อได้เวลาที่กำหนด เจ้าหน้าที่จะเชิญเจ้าภาพจุดเครื่องทองน้อยบูชาอัฐิ จากนั้นเชิญเจ้าภาพหรือญาติทำการโรยดอกมะลิ กลีบกุหลาบและเศษสตางค์ พร้อมทั้งประพรมน้ำอบไทยไปที่อัฐิ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะคลุมผ้าตาดทองไว้อย่างเดิม พร้อมทั้งวางผ้าสบงที่ขอบกระบะเป็นสามมุม และนิมนต์พระสงฆ์มาบังสุกุล เรียกว่าบังสุกุลตาย เมื่อพระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะหมุนกระบะโดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันออก พร้อมกับนิมนต์พระสงฆ์ทำการพิจารณาผ้าบังสุกุลอีกครั้ง เรียกว่าบังสุกุลเป็น ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีแปรธาตุ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการเปิดผ้าคลุมอัฐิออก เพื่อให้เจ้าภาพหรือญาติทำการเก็บอัฐิ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะเชิญเจ้าภาพโปรยเศษสตางค์เป็นลำดับต่อไป เมื่อทำการเก็บอัฐิบนเมรุเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะเชิญเจ้าภาพหรือญาติพร้อมด้วยอัฐิและอังคารลงมาที่ศาลา เพื่อถวายสังฆทานและปิ่นโตแก่พระสงฆ์ที่มากระทำพิธี เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี การลอยอังคาร หลังจากทำพิธีแปรธาตุและเก็บอัฐิแล้ว เจ้าหน้าที่จะนำอัฐิส่วนที่เหลือไปรวมกับอังคาร แล้วห่อด้วยผ้าสีขาว ใส่ลงในลุงที่เตรียมไว้เพื่อนำกลับไปเก็บหรือนำไปลอยอังคาร ซึ่งอังคารก็คือขี้เถ้านั่นเอง การลอยอังคารมักนิยมกระทำในตอนเช้า โดยจะนำไปลอยยังทะเลบริเวณปากอ่าวหรือทะเลลึก สำหรับสิ่งของที่จะต้องเตรียมสำหรับลอยอังคารคือ กระทงดอกไม้เจ็ดสี สายสิญจน์ ธูป ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ และกลีบกุหลาบ เมื่อถึงจุดที่กำหนดจะกระทำพิธีลอยอังคารแล้ว เจ้าหน้าที่จะนำลุงที่ใส่อังคารพร้อมกระทงเจ็ดสี มาตั้งไว้บริเวณกลางลำเรือ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะโยงสายสิญจน์จากลุงใส่อังคารให้ญาติๆถือไว้ พร้อมทั้งแจกธูปที่จุดแล้วพร้อมดอกกุหลาบให้ญาติคนละหนึ่งชุด ต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำกล่าวคำขอขมาบูชาเจ้าแม่นที ท้าวศรีทันดร และจะนำธูปปักลงในกระทงดอกไม้เจ็ดสี หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำกระทงดอกไม้เจ็ดสีที่ขอขมาลงลอยน้ำ พร้อมกับนำลุงใส่อังคารลงสู่น้ำ พร้อมโปรยดอกมะลิ กลีบกุหลาบ และดอกกุหลาบลงในน้ำ ท้ายที่สุด หวังว่าท่านที่ได้รับชมคงจะได้รับความรู้ ความเข้าใจ แนวทางการปฏิบัติอย่างถูกต้อง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ชมคงมีโอกาสได้แนะนำให้ผู้ที่ต้องการทราบขั้นตอนต่างๆ ต่อไปด้วย ดังคำกล่าวที่ว่า เตรียมก่อนตาย ตายแล้วไม่ลำบาก ขอได้รับความขอบคุณ แผนกพิธี กองการฌาปนกิจ กรมสวัสดิการทหารบก ขอบพระคุณค่ะ